แล้วน้อยพอไหว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าเด้อจ้า ทอดปลาสาวนอมก็ <laughs> สีดำๆเนี่ยพี่น้อง
อืม
แต่ก็คือสีแซ่บดอกเนาะนี่ก็ตำหมกหุ่งสีมือไว้นี่
เอา
สาวนอมพาแซ่บคือเก่าเด้อจ้าเบิ่งได้ที่ช่องสาวนอมพาแซ่บจ้า
สบายดีพี่น้อง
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 กินข้าวเด้อ
สบายดีนะจ๊ะพี่น้อง
หิวข้าวแล้วเฮ็ดเวียกยังบ่ได้อยู่ได้เช้า
มาฝีมือชาวน้อง
FC มาเอาใส่แล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
มาได้กินก่อนแล้วได้
ปุริทั่วมาปุริทั่ว
เพราะว่า ยังซื้อรถอยู่บ่
แซ่บเลย
อืม
ฝีมือสาวนอพาแซ่บจะอย่าง
ตกใจหมดเลยเออ
ถ้า FC ก่อนไม่ได้
แซ่บเลยสุดยอดเลยตำบักหุ่ง
ถ้าปุริเทือนมาเนาะ
FC มาอยู่ฮอด
หมูสับอยู่บ่
ทีนี้หาฮอดปอเซ่เพิ่นว่าน่ะ ข้าวไว้แล้วพี่น้องกินก่อน
มันเป็นเวลาทันใจมันบ่ได้ได้
อืม
ไปมาได้หมดเนี่ย
สูงสำคัญนะ
ให้มันทันใจ
ให้มันสูงกว่า
รู้ให้ไปส่งลงมาเป็นห้องรับบ่
ไปหน่อยเลยค่ะ ไปหน่อยเลย
เขาหน่อยเนี่ย
เออแล้ว
เออละ
ได้กินเลย
เอา
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเดินข้าว
เบื่อเราแบบ เป็นประวัติ
ไปตลาดดิ
ป่านี่มาแต่ประเทศ
นิ่มนะสาร
แคนาดาพี่น้องดำ
นี่ก็ไปสู่สารนะ
ก็แซ่บพี่น้อง
อืม ก็อะไร แต่
140,000
ผมชื่อ
เขารุ่นไหน140,000
หาตู้แสนห้าแสน
ไปซื้อรอบที่สองเหลืออันเดียว เกือบเขาเอาเบิร์ดได้เกือบเจ้าบ่ได้เขาอะ
คนซื้อขนาดเนาะเป็นยังก็ได้ ลูกกันเลย
เนาะ
มากินข้อไทยแล้วมาเมืองตอนนี้คนทอสี่หน่วย
ตอนนี้จะแบ่งมา FC แล้ว
นางน้อยนะ อะไรก็
มาแล้วตับไม่มาหุ่ง
ไข่มุก
ลูกหรือหลาน
กินพี่นอกบอกลูกสาวหลาคอย
สาวนุก
ลูกสาวหลานบ่
ลูกสาวนก
ก็เมืองกว่าบ่พูดเดียวบอก
ลูกสาวนก
มันบอก
อืมพูดแล้วบอกเลย
ลูกผู้กบ ผู้ที่สองผู้ชาย
อืม
ผู้ที่สามกับผู้หญิงผู้เป้ผู้ที่สี่ชื่อหยัง
ผู้หญิง
นะฮะ
เล็กเก้คนว่า
เลเก้
เอาลูกเมียก่อนเจ้าได้สลูกเจ้าอีกชื่อหยังอะนะ
ไปทิ้ง
น้ำผิง
เอาอีกก็ไปหา
ใหญ่แล้วเนี่ยครับ
เอาอีมุกของล่ะ
เออทำอะไร
รุ่นเดียวกันนั่นละ
ฮะ สูงกว่าไอ้หมุกได้
ปีเดียว
อืม
สูงแบบลูกถ้าแป้งอะไรนะ
อืม
อยากเห็นหน้าเด้เนาะ เป็นจังไร
คือแม่มัน หน้าน้อย
ตาโพดังโพดังกุ้ยไปเดี๋ยวเลย
มีหกมันอยู่ น้องครับ
ที่เราจะสั่งไปให้แม่ดูอยู่ โอ้ย
ที่เอาอีกอยู่บ่
อันนี้ยังโมโหเลยพี่น้องเด้อ รอให้รวยก่อนพี่น้อง
เป็นไปได้อยากพ่อพี่น้อง แต่ปเป้ยังไม่แห้งอ่ะ
ไปป่วน
นมเมื่อแต่ที่
เออลูกสามคนก็จะพอกับพ่อเนาะแม่
อืม ดีนะ
พ่อ
อืม
ไม่อยากพ่อแล้วพ่อ
อืม มีอะไรอ่ะ
ปล่อยนี่น่าสิเอา
อืมกาแม่ลูกกูเดี๋ยวนะ
เราจะเรียกเนาะ
มันจะเรื่องพ่อฮะ
อ้าว
ชื่อนั่นเด้อ
ลูกบ่เลี้ยงอะไรถามว่าแท้
โสภาเด้อให้มันได้ผู้ชาย
ผู้ชายโสภาครับ
ลูก
เอาโลดลูกนะ
ลุงนา
ใส่น้องปั่นรัก
ไปเอาบ้านนั่นบ้านนี่ก็ให้ได้เมีย
เนาะม่วนได้น้องปั่นรัก
ได้ลูก
โอ้โห
เอาไปเยี่ยมผู้นั้นก็ลูกไปพุ่นก็ลูกนั่น
อืม
ดีเนาะ ลูกหลายคน
มันข่อยบ่เอาลายอ่ะมันข่อยเอาอีกคนหนึ่งคือข่อยมันเลย
อืมเป็นความเนาะ สองคนสามคนถึงนอนลูกแล้วพ่อ
เฮาต้องกำหนดได้
วางแผนครอบครัวดีเขาว่า
เฮาสิเลี้ยงเขาได้ส่ำใดการหำการเรียนเขา บ่ได้
ยุคนี้ไปให้ยุคเงินใช้เงินทั้งหมด
อืม
ได้ผู้ชายผมผู้หญิงเจ้า
จากแล้วจะมีกล่าวเนาะให้ครบ 32เนาะ
อืม
ถามว่าผ่านนะได้ผู้หญิงผู้ชาย
เอาลูกคือกันเฮาต้องเบิ่งแฮงเฮานำเขาเลี้ยงเขาไว้ส่ำใด
อืม
ผู้มื้อนี่ได้ มันบ่คือตะกี้ ตะกี้ล้างออกล้างออกล้างออก
อืมทำแบบก็ได้
มันบ่มียาครอบคลุมเลย
ผู้มื้อนี่ ผู้มื้อนี่เจ้าต้องกำหนดนำว่าแฮงเจ้าเลี้ยงเขาได้ส่ำใด
แม่หนึ่ง12คนนะลุงเดียว เจ็ดแปด
เพราะงั้นเพื่อคือ
12 13 15กัน
อืม
เรา
ชาวบนนี้
ก็สิว่าแถวบ้านนอก
ใหญ่ไปแล้วดอกไม้กับเงินรถ
แถวบ้านนอกก็ได้แถวบ่ไกลโรงหมอบ่ไกลบ้านในเมืองแห่งลูกหลานออกหลานออก
บ่คือตะกี้อะ พอด บ่ได้ใช้เงินตะกี้
แล้วเพิ่นบ่มียาคุมเด้
เลี้ยงกินหยังก็กินไปตะกี้
มีเขาเอา
มีก็เอามันบ่ถือ
ทั้งผัวทั้งเราอยู่มันนอกห้าหกคนน่ะมีเอา
บัดลูกใหญ่ก็สำบาย
อืม
คือบ่ได้เลี้ยง
สุว่าบ่ถูกค่ะ
หาเงินหาคำสักลากสักลาก
ลูกแล้วเขายังมาแบบคนใหญ่อ่ะเราจะยอดนี่
ลูกยังน้อยเลยเขาใหญ่มันช้าไปลูก
บ้านที่มีป้าหลายๆอะไรเขามีลูกหลาย เพราะว่าไปหา
เราให้หมอบางครอบครัว มีลูกหลานให้ลูกไปหาขอทานหาหันหานี่
อยู่หากินก็ คุมกันในป่าเลยก็ได้ลูก
ร้านมันเนาะ
ว่าเลย
อืม
เจ้าเลี้ยงมาเลี้ยงตามมีตามเกิด
อืมบ่พอ
คานที่ดอกที่ดินไป
มาบ่พออยู่พอกินให้ลูกไปหา
กินที่ดิน อืม
หาดอกขอทาน แถวบ้านนอกค่ะ ถามมาว่าบ้านไหนกับบ้านนั้นบ้านนี้เขาก็บอก
เฮ็ดแบบบางคนก็
ลูกหลายกะ
ได้ลูกหลาย
ไปลิ้นน้ำหมูกับหมูสร้างอยู่แล้ว
อืมลูกหลาย
อืม
อืม
เอาช่างนะ
ข้าวต้มขนมเขาบ่ได้ย่างเด้อ
อืม
แต่เฮาเฮียนเห็นบ่ วางแผนครอบครัวเนาะบทเรียนน่ะมันมีบอกอยู่ คนมีลูกหลายกับคนมีลูกน้อย การเป็นอยู่เป็นได้คนมีลูกหลายละ บ่ห่างบ่มี คนมีลูกน้อยละเจริญแบบเฮือนพออยู่พอกินได้หนนะ คนมีหลายละหา
คนครบเครื่องเลยค่ะ
หาให้แต่ลูกของกิน
พ่อแม่จ้อย
พ่อแม่จ้อย บ่สมบูรณ์พ่อแม่ นะ เรื่องลูก
คือกับอันหมาเห็นบ่ตัวมันอัน
ลูกหลายน่ะจ่อยแห้งนะ
มันได้ลูกหลาย
เก้าโตเนาะ10โตเนาะลูกมันแน่นหลาย
ลูกแข็งหลาย
บ้านนาเกี่ยวบ้านเองนะ ตอนเราจะไปขายยาแมวช่วงนั้นผู้
บ่สุกเนาะ ไหนก่อน
น้อยๆทำนี่อุ้มลูกแล้ว
อ่าเนาะอันนี้ก็เต็กเนาะเป่าแพน
อืม อุ้มลูกแล้วสองสามตามหลัง
อืม
อ๋อหลายแฮะว่ะ
แต่ก็เป็นบางเฮือนครัว
ไปทำ
บางครัวกับเฮือนหลายกับลูกหลายกับ รวยกับนี้
ซื้อยาเด้อว่ะ
อืม
ลังมาบาดเห็นที่เห็นป่าแล้ว
อยู่เขาเป็นใจ อยากได้อยากมี
บางทีขายยานะบุท่านบางที
คนตะกี้ก็ กินหยังก็เจ้าก็ไปกินคือเฮาเนาะอ่ะ
ตำแจ่วยังแล้วอยู่บ่เบิ่ง
ของเคมีก็บ่ได้ใส่กระโตคือแต่กี้ คนอย่างเนี้ยมันจะของเคมีจะหมด
บ่สุกนะ
อืมบ่สุกตอนนะ
ใหม่ก่อนสุก
ไผไหม้ก็สุก
ตายแห้งก็
อืม
คือว่ามันปลาเย็นบ่
ตอนนี้สุก ปลาเย็นแน่แข็งกระแทะนมบะแพน ตู้นี้ตั้งเย็นเลยเด้อล้างไม้ให้เย็น ผ่อนแน่
ปั๊บลงอีกผ่อนมันรีบมันลงอีก
มายามใดบอกให้จะผ่อนตู้เย็น
อืม มันแข็งแข็งโพด
เบิ่งแล้วแล้วก็ผ่อนใส่เล็กหนึ่งแล้ว
ก็มันล้างไม้อีกมันนี่แห้งคักแห้งเย็นแต่ล้างไม้เนาะ
ผ่อนลงกว่าหันกระดับแล้ว
อืม
บางทีมันใส่เลขสามเลขสี่อยู่แต่
เลขหนึ่งกับชุดแล้วเลขหนึ่ง
ขอทั้งหมดยังเอาล้างก่อนตะกี้มันได้นกเขาว่าสิเห็นมันแหละพอมันให้เฮ็ด ห้าม
ยังว่าแม่ขอยบ่มันข่อยคัดแต่อันเขตเบิ้ลเนาะ
อืม
มันเขตอันนางหลานะ
เฮ็ดมันแล้ว
พอเลยเอาสองคนนะ
มันแบบแม่เจ้าเห็ดนะมันรุดได้
เอาสองคนนะพอเลย
พี่ละลูกความคาดมันออกแล้วกันละ
หนาวเป็นฟ้าแล้วเป็นใจห่วงเหรอสภาพคุณมือเนี่ย รู้สึกเดือดแล้วจะสิไปทอดดอกห่วงละ
มันประเทศนั่นจะเป็นอะไร
ลูกความมาซื้อผ้าแล้วจะว่าอะไรสามีแล้วแต่ลูกข้านผักลากออกมาแล้ว
ลากกันเอง
เขาห้องความคานมันออก
มีนวก
อืม
มีนวกเลยนั่นแหละ
เอ้าบ่ได้เป็นเลือดเลยเหรอไม่หมวกเลยเหรอ
บางคนมีดวงนี่6 เดือนเนี่ยไปซักยาคุมไหมรถ กันไว้ก่อน เขาบูฮูได้หลัง
โอ้จะสิฮู้คือข่อยนี่ท้องเปล่า2 เดือนเดือนที่3ข่อยอยู่แล้วลูกนะ
จะตำบ่เฮ็ดปานนั้นเนาะ
นี่นะ อ๋อ
แซ่บ
คือ
เอาหัวไปเอาอย่างนี้
ธรรมดากัน
เผ็ดอยู่แต่แซ่บแห้ง
กลัวบ่พร้อมก็คือแล้ว
เนาะ
มันสั่นกับบ่ได้แล้วบ่แม่นกับบักขามนะเอาเห็นมัน
เกือบบ่ได้เป็นลูกสาวหลานเนาะ แต่
อยู่โรงงานเขาว่า
ได้เป็นลูกเต้าหลานผู้หญิง
เขาไปนอนน้ำเมียเขาแต่ว่ามีลูก เขาบอกว่า เป็นน้ำผีมันเฮ็ดแบบว่าเขาหมานคนล้นเดินห้องนะ
โอ้ มานอนแล้วเมียมันไม่รู้
มันเป็นไปบ่ได้แพน
รักไหมวะ
มันบ่แม่นไสยศาสตร์
เมียมาลักนอนตามคนอื่นน่ะติ
อืม
บอกครับอืม
เมียไปหลักนอนนำคนอื่น
อืม
บ่ได้เขาเฮ็ดงานโยมเดียว อยู่ห้องนะมันถึงมาก็ได้ลูกมาก็ได้ลูกห้องนะ มันเป็นห้องที่อาถรรพ์เขานะ
โอ้แม่นแท้มีคนนอน
บ่แม่นดอกห้องสู้ห้องนะ อืมยังไง
ห้องหลายใจ
นะห้องหลายใจ
กินน้ำ
ถึงมาก็ได้ลูกเลยห้องนะ
มาค่อยบ่เคยมีลูกนี่เอาค่อยไปนะปะ
ไปพาไปเนี่ย
อะไร
แม่นพวกเจ้า
อืมนั่งก่อน
เอาอันนี้เฮาสิไปเฮานี่เฮาบ่เคยมีลูกนี่ <laughs> พี่น้อง มาพี่น้อง ซุ่มเดี๋ยว
ลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคน เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อจ้า
จ้า
ฝากช่องให้ด้วยพี่น้องนะบ่าวแฟนพาเพลินนะจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปจีบพ่อแอนเลยจ้า
จ้า